สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ มื้อนี้ศิลปินมักม่วน มาพ้อบ้านจบบ้านงามครับ ติดถนนล่ะครับ หน้าบ้านเป็นถนนคอนกรีตเนาะครับเนาะ ครับ บ้านหลังนี้สอบถามเจ้าของบ้านเพิ่นทางนอกเนาะครับเนาะ สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัว นะครับเนาะ สามห้องนอนนี่บ่แม่นบ้านหลังน้อยๆครับ อยู่ในเนื้อที่ หนึ่งร้อยตารางวาเพิ่นว่า ครับ บ้านจบบ้านงาม ครับ ก็สิได้ถ่ายแต่ทางนอกเนาะครับเนาะยุคนี้ยุค โควิดระบาด เจ้าของบ้านเพิ่นกะ <laughs> โอ้เกรงใจเจ้าของบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะก็สอบถามทางนอกเอา ก็ได้นี่แหละข้อมูลซ้ำนี่แหละครับ ส่วนทางในสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง ก็คิดเอากันแล้วกันครับว่าใหญ่ขนาดใด แต่เบื้องทางนอกแล้ว ก็รู้หลายครับ บ้านหลังนี้ แล้วก็ต่อเติมมาทางนอกนี่ครับ เป็นที่นั่งกินข้าวนั่งเล่น ที่ซักล้างนะครับเนาะโอ้ เห็นแล้วโก้รู้หลาย ข้อมูลก็ได้ซ้ำนี่แหละครับ เฮ็ดจังไดได้โรคโควิดมันระบาด เนาะครับเนาะ บ่ทายกะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่ได้เห็นเลยครับเบื้องทางนอกเอาครับ <laughs> ครับมื้อนี้ก็ขอเสนอซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ